รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยอีกแล้วนะครับรายการ ผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ ประจำวันนี้วันศุกร์ที่5สิงหาคมนะครับ ตามที่ผมได้ นำ เรื่องของโครงการบรรพชาอุปสมบท ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ที่ทางรัฐบาล ได้มีการจัดโครงการนี้ขึ้นนะครับที่ผมเคยนำมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องฟังว่า ทั้งทั่วประเทศเนี่ยนะครับทุกจังหวัดเนี่ยมีรวมกันทั้งสิ้นเนี่ย910รูปด้วยกันที่ เป็นจำนวน การอุปชาอุปสมบทพระภิกษุ ในปีนี้นะครับในปีมหามงคลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในจังหวัดอุบลราชธานีก็มีผู้ที่ประสงค์ที่จะบรรพชาอุปสมบทเนี่ย19ท่านด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีจำนวนมากที่สุดนะครับของประเทศ โดยได้ทำการ บรรพชาและอุปสมบท เป็นที่เรียบร้อยนะครับตั้งแต่วันที่25กรกฎาคม แล้วก็จะบวชจนถึง วันที่13สิงหาคมครับขณะนี้ก็อยู่ระหว่าง การศึกษาพระธรรม อยู่ที่วัดมณีวนารามนะครับอยู่ในช่วงการบวชเรียนอยู่นะครับ ซึ่งท่านเจ้าคณะจังหวัด พระเทพวราจารย์ท่านก็เป็น องค์ที่ดูแลพระนวกะใหม่ทั้งหมด19รูปเลยอยู่ที่วัดมณีวนารามวัดป่าน้อยนะครับ โดย วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาส ไปที่วัด ไปกับประธานแม่บ้านมหาดไทยภรรยาผมเนี่ยครับ พร้อมกับ ท่านอื่นๆด้วยนะครับที่ไปเจอกันที่วัดก็มีญาติโยม มีคณะคุณครูจากโรงเรียนเบญจมะมาด้วยนะครับ ก็ได้ไปร่วมกันเพื่อถวายภัตตาหารนะครับแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็พระนวกะที่บวชใหม่19รูปนี้ด้วยนะครับ ตามที่ผมได้กราบเรียนขอ โอกาสจากท่านเจ้าคณะจังหวัดเอาไว้นะครับว่า ในช่วงบวชผมก็จะขอเป็นเจ้าภาพ ในการถวายภัตตาหารเพล ในวันหนึ่งวันใดนะครับก็ได้กำหนดเป็นเมื่อวานนี้นะครับ โดย ท่านเจ้าคณะจังหวัด ท่านพระเทพวราจารย์ท่านก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่า พระนวกะทั้งหมด19รูปเนี่ยก็มี กิจวัตรประจำวัน แน่นตารางเลยนะครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนเช้าเนี่ยนะครับ ต้องตื่นประมาณ ตี 3:30 นะครับ ซึ่งท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านก็บอกตอนเวลานั้นท่านก็ตื่นแล้วล่ะครับ แต่ว่าให้พระนวกะเนี่ย ก็สลับสับเปลี่ยนกันมาเคาะระฆังนะครับเพื่อบอกเวลาให้ มีการ ตื่นขึ้นในตอน ตี 3:30 นะครับ หลังจากนั้นก็ ทำธุระส่วน ตัวเรียบร้อยนะครับก็มาทำวัดเช้า สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะครับในช่วงเช้าเสร็จก็ออกบิณฑบาต ท่าน เจ้าคณะจังหวัดท่านก็นำบิณฑบาต เสร็จกลับมาก็มาฉันเพลนะครับแล้วก็ปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมต่อ จนกระทั่ง 2 ทุ่มก็ทำวัดเย็นนะครับ ตารางแน่นตั้งแต่ ตี 3:30 จนถึง 2 ทุ่มกว่าๆ 3 ทุ่มนั่นแหละครับ ก็ เป็นตารางที่ ท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านก็บอกว่าพระนวกะเนี่ยไม่ได้อยู่นิ่งแน่นอนนะครับ มีเวลาศึกษาปฏิบัติธรรมเนี่ยเต็มที่เลยนะครับในช่วงบวชตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมถึงวันที่ 13 สิงหาคมนะครับ ซึ่ง ในกำหนดการ ของพระนวกะทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะมีไปศึกษาธรรมนอกสถานที่ด้วยนะครับ โดยครั้งแรกที่จะออกไปก็คือในวันอังคารที่ 9 สิงหาคมที่จะถึงเนี่ยครับ จะ ไปศึกษาธรรมนอกสถานที่ ที่วัดหนองป่าพงครับไปในช่วงบ่ายวันที่ 9 หลังจากฉันเสร็จฉันเพลเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะออกเดินทางไปที่วัดหนองป่าพง ที่ตำบลโนนพึ่งนะครับอำเภอวารินชำราบ แล้วก็เมื่อไปสนทนา รับศึกษาธรรมเสร็จแล้วเนี่ยก็ เดินทางต่อไปที่วัดป่านานาชาตินะครับที่ตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบเช่นเดียวกันนะครับก็เป็น วัดป่านานาชาติที่มีพระ ชาวต่างประเทศอยู่ด้วยนะครับ ก็จะได้ไป สนทนาธรรมกันด้วยนะครับนี่คือโปรแกรมนอกสถานที่ของพระนวกะที่บวชใหม่นะครับ พอรุ่งขึ้นวันที่ 10ครับ ก็จะเดินทางในช่วงบ่ายไปสักการะพระธาตุพนมที่วัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ก็ถือว่า เป็น สถานที่ที่ไปสักการะบูชาแล้วก็เดินทางกลับ แล้วก็วันที่ 11 12 นี่ก็เตรียมภารกิจที่ เป็นกิจที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ 12 สิงหาคมซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาก็มีการออกบิณฑบาตมีการเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพันปีหลวงนะครับ ก็แน่นแล้วก็วันที่ 13 นะครับก็เป็นวันที่ครบกำหนดการ อุปสมบทนะครับ ก็ จะได้สึกทำพิธีสึกกัน โดยท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านก็เล่าให้ฟังว่า มีบางรูปนะครับ มาบอกกับท่านเจ้าคณะจังหวัดว่า ไม่ขอสึกจะบวชต่อเนื่องไปจนสิ้นออกพรรษาได้ไหมนะครับ ท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านก็บอกว่าก็ไม่ขัดข้องสามารถทำได้นะครับก็บวช ต่อเนื่องไป แล้วพระองค์นั้นก็ถามอีกครับว่าพระรูปนั้นก็ถามอีกครับว่า แล้วถ้าจะบวชไม่สึกล่ะตลอดชีวิตเลยเนี่ยได้ไหมนะครับ ท่านเจ้าคณะจังหวัดก็ตอบว่าก็ไม่ขัดข้องเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็น เข้าได้มีโอกาสสำคัญนะครับในการบวชเป็นพระ ใน ช่วงเดือนมหามงคลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลซึ่งถือว่าได้กุศลแรงเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าจะบวชต่อไปแล้วก็ ต่อเนื่องไปนะครับจนกระทั่งไม่สึกเนี่ยก็ถือว่าเป็น บุญญาธิการเป็นบุญบารมีแล้วครับที่ได้ ศึกษาธรรมอย่างเต็มที่แล้วก็เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อย่างเป็น เต็มตัวเลยนะครับเป็นถาวรเลยก็ต้องร่วมอนุโมทนากันด้วยแล้วกันนะครับพ่อพี่น้องครับ ในการ ทำบุญถวายเพลเนี่ยนะครับพ่อแม่น้องครับ ผมด้วยความเข้าใจผมเองเนี่ยนะครับผมเห็นว่าการทำบุญถวายเพลให้กับพระนวกะใหม่เนี่ย ถือว่าเป็นบุญ ที่ผมคิดเองเนี่ยนะครับเป็นบุญกุศลแรงเลยนะครับเพราะว่าพระนวกะเนี่ยถือว่าเป็นพระใหม่ที่เข้ามาศึกษาธรรม แล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาการสืบทอดพระพุทธศาสนาเลย ดังนั้นการสนับสนุนส่งเสริมการ ถวายภัตตาหาร เพื่อให้ท่านได้ฉันแล้วก็จะได้ศึกษาธรรมต่อไปเนี่ยถือว่าเป็นบุญ กุศลแรงเลยนะครับอันนี้ความเข้าใจผมเองก็น่าจะ ไม่คลาดเคลื่อนสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นครับจึงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ ร่วมกัน ไปถวายเพลพระนะครับ จะถวายเท่าไหร่อย่างไรก็ไม่เป็นไรครับตามอัตภาพเลยถวายเพลพระนวกะกันที่วัดป่าน้อยวัดมณีวนารามนะครับได้ทุกวัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่13สิงหาคมเลยนะครับเพราะ ในแต่ละวันก่อนที่ท่านจะออกไปศึกษาธรรมนอกสถานที่เนี่ย ก็มีการฉันที่วัดจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้น ก็สามารถไปถวายเพลพระนวกะซึ่งได้บุญเยอะเนี่ยแหละครับ ได้ทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่13สิงหาคมนะครับ ก็เชิญชวนนะครับได้บุญกัน แล้วก็บุญในวันนี้ที่ผมได้ ไปถวายเพล พระนวกะและก็พระสงฆ์ที่วัด มณีวนารามเนี่ย ก็ ถือโอกาสนำบุญกุศลนี้ ฝากมายังพ่อแม่พี่น้อง ชาวอุบลราชธานีทุกท่านเลยนะครับที่ ได้มีโอกาสรับฟังเสียงรายการนี้ คนที่ไม่ได้ฟังเสียงก็ถือโอกาส ส่งบุญไปให้ด้วยแล้วกันนะครับถือว่าได้บุญกันทุกคนเลยนะครับจะได้มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญนะครับแล้วก็มีอายุวรรณสุขภละทุกคนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในเรื่องของกิจของสงฆ์วันนี้ก็เลยต่อเนื่องเลยนะครับเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันครับตอนช่วงเช้านะครับก่อนที่ผมจะไปถวายเพลที่วัดมณีวนารามเนี่ย ผมก็ได้มีโอกาสสำคัญเลยที่ ไปที่ศูนย์การคณะสงฆ์ภาค10อยู่ที่อำเภอม่วง30นะครับ ซึ่งที่นั่นก็ เป็นการประชุมใหญ่ของพระสังฆาธิการระดับวัดนะครับก็คือเจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาสแล้วก็ผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยทุกวัดของจังหวัดอุบลราชธานีของเราเลยแต่แบ่งประชุมเป็น4รุ่น4วันด้วยกันนะครับ ใน1วันแรกคือวันที่1เนี่ยก็แบ่งอำเภอมานะครับ6 5 6อำเภอ มา ประชุมกันในวันที่1ต่อเนื่องมาวันจันทร์อังคารพุธ แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการประชุมครับ มี7อำเภอด้วยกันนะครับที่เข้ามา ร่วมประชุมในวันนี้ผมก็ได้มีโอกาส ไปในวันเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ เพื่อไปถวายงานรายงาน ผลของการขับเคลื่อนโครงการสำคัญที่เป็นความร่วมไม้ร่วมมือพิเศษเลยนะครับที่ สมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับร่วมกับ ทางปลัดกระทรวงมหาดไทย และก็สถาบัน เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับได้มีการทำบันทึกข้อตกลงที่จะขับเคลื่อนบทบาทการเกื้อหนุนวัด กับชุมชนนะครับเพื่อความสุขอย่างยั่งยืน หรือเรียกย่อๆว่าพลังบวรเนี่ยแหละครับนำมา ขับเคลื่อนในเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ แล้วก็การสร้างความสุขอย่างยั่งยืนให้กับ ทุกๆฝ่ายเลยนะครับให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมก็ได้ถวายรายงานพระสังฆาธิการไปนะครับว่าโดยมีกิจกรรมหลักอยู่3กิจกรรมด้วยกันคือ1เรื่องถนนสายวัฒนธรรม ก็ประกอบไปด้วยเรื่องของการที่ชุมชน มานัดหมายร่วมกันทำบุญตักบาตร นะครับในเส้นทางที่ในชุมชนในหมู่บ้านนี่แหละครับ แล้วก็อาหารที่ได้จากการใส่บาตรนั้นเนี่ย ก็เป็นพระเมตตาของพระคุณเจ้านะครับที่แบ่งปันให้ แล้วก็ให้ชุมชนเนี่ยไปจัด เป็นชุดๆนะครับเพื่อที่จะนำไปมอบให้กับผู้ยากไร้ในที่อยู่ในชุมชนนั่นเองนั่นแหละครับผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ให้เป็นกำลังใจถึงแม้ผู้ป่วยติดเตียงเขามี ญาติพี่น้องเขา อาหารครบมื้ออยู่แล้วไม่ถึงกับเดือดร้อนยากไร้นะครับ แต่ว่าผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยต้องการกำลังใจครับพ่อพี่น้องครับ มีนมสักกล่องมีขนมสัก2-3 ชิ้นนะครับมี อาหารแห้งไปให้สักอย่างสองอย่างนี่ใส่ถุงเล็กๆไปนี่แหละครับแล้วไปบอกกับ ผู้ที่ป่วยติดเตียงหรือผู้ที่ยากไร้เนี่ยว่า เป็นสิ่งของที่เจ้าอาวาสวัดข้างๆบ้านนี่แหละ หลังจากชาวบ้านทำบุญกันแล้วท่านแบ่งมาเพื่อที่จะ มาให้เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็เพื่อให้คนป่วยได้ยินแค่นี้แหละครับ ถ้าเขาได้ยินได้เขารับรู้ได้เลยผมเชื่อว่าเขาจิตใจเขามีความชุ่มชื้นขึ้นทันทีเลยนะครับนี่คือเหนืออื่นเหนือสิ่งอื่นใดเลยเป็นยาทิพย์แล้วว่างั้นเถอะครับ ที่เขาทำให้เขามีกำลังใจมีการซาบซึ้งใจมีการชื่นใจนะครับหลังจากที่เขา อาจจะป่วยติดเตียงมาเป็นเวลานานเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการ เอื้อบุญกันนะครับเพื่อที่จะให้ เกิดความสุขขึ้นในชุมชนญาติพี่น้องที่เขานั่งมองอยู่ว่ามีคนมาเยี่ยม ญาติผู้ใหญ่ของเขาที่ป่วยติดเตียงอยู่ที่ อะไรต่างๆอยู่ที่ยากไร้อยู่เนี่ย ผมว่าเขาก็ต้องเฝ้ามองด้วยความตื้นตันใจนะครับมันก็จะเกิดความรักความสามัคคีขึ้นในชุมชนในหมู่บ้าน หมู่บ้านก็จะสงบร่มเย็นนะครับความร่วมไม้ร่วมมืออะไรต่างๆก็จะตามมา นี่คือถนนสายวัฒนธรรมครับที่เป็นโครงการที่ขับเคลื่อนอยู่ จากนั้นก็เป็นการพัฒนาเป็นโครงการกิจกรรมการพัฒนาทั้งพัฒนาวัดนะครับร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับแข่งขันบางวัดมีหลวงตาอยู่รูปเดียวไม่มีกำลังที่จะไป ทำความสะอาดทั้งวัดเนี่ย ล้างห้องน้ำตัดหญ้าตัดกิ่งไม้ เก็บขยะอะไรต่างๆงานต่างๆมากมายหลวงตารูปเดียวไม่ไหวแน่ๆนะครับดังนั้นการพัฒนาวัดโดยชุมชนเนี่ยก็ทำให้วัดเนี่ยสวยงามนะครับเป็นสีสง่ากับบ้านกับหมู่บ้านเราชุมชนเรา แล้วก็ชุมชนเองก็ร่วมไม้ร่วมมือกัน จัดระเบียบจัดความสะอาดนะครับเก็บขยะทำความสวยงามปลูกต้นหมากต้นไม้ดอกไม้ต่างๆให้ชุมชนสวยงามน่าอยู่นะครับเพราะเป็นบ้านเราเอง เมื่อบ้านเราสวยวัดเราสวยแล้วเนี่ย คนที่เข้ามาก็ชื่นใจนะครับก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา ก็ทำให้มีรายได้ขายของผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆก็ได้อีกต่อยอดไปได้นะครับนี่คือสิ่งที่ เป็นโครงการเรื่องของการพัฒนา ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเรื่องของการปลูกสมุนไพรแล้วก็คลังอาหารเรียกว่า1วัด1คลังยา1คลังอาหารเลยนะครับก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่จะปลูกสมุนไพรเพื่อมาแปรรูปนะครับเอาคนในชุมชนมาฝึกการแปรรูป เมื่อฝึกการปลูกรู้จักสมุนไพรแล้วรู้จักการแปรรูปแล้วเนี่ยก็สามารถไปปลูกได้ในครัวเรือนนะครับแล้วก็รวบรวมผลผลิตมาแปรรูปด้วยกัน แล้วก็นำจำหน่ายได้นะครับ คลังอาหารก็เช่นเดียวกันครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่จะปลูกพืชต่างๆที่จะเป็นความมั่นคงทางอาหารก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งตัวอย่างเพื่อที่จะขยายผลไป ภายในชุมชนภายในครัวเรือนในทุกครัวเรือนต่อไปนะครับนี่คือกิจกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยพลังบวรทั้งสิ้นเลยนะครับที่ผม ได้มีโอกาสถวายรายงานพระสังฆาธิการแล้วก็เชิญชวนวัดที่ยังไม่ได้เข้าโครงการนะครับแต่ว่ามีกิจกรรมอยู่ผมก็เชื่อว่ามีกิจกรรมทำอยู่แล้วนะครับเช่นการบิณฑบาตนี่ก็มีอยู่แน่นอน แต่จัดให้เป็นถนนสายวัฒนธรรมก็ไปเติมอะไรอีกเล็กน้อยเท่านั้นเองเขาจะกลายเป็นถนนสายวัฒนธรรมที่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็บูรณาการได้ในเรื่องต่างๆอย่างที่ผมกราบเรียนมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในการประชุมเมื่อวานนี้ ก็มีประธานสงฆ์นะครับก็คือเป็นเจ้าคณะภาค10พระธรรมราชานุวัตรนะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยารามนะครับกรุงเทพนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็น พระคุณพระเดชพระคุณก็ได้เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับเมื่อวานนี้วันแรก ท่านพระธรรมราชานุวัตรเนี่ย ท่านก็ได้ มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันสุดท้ายเนี่ยก็ วันที่4เป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้เนี่ยท่านก็ได้มา ร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นพระ เมตตาธรรมของพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรนะครับเจ้าคณะภาค10ซึ่งมี จังหวัดอุบลอยู่นั้นภายในจังหวัด ที่อยู่ในภาค10ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้เมตตาบรรยายนะครับถึงพันธกิจถึงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วก็จารีตต่างๆที่สงฆ์พึงมีอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีพระอาจารย์ต่างๆก็มาถวายความรู้กับ พระสังฆาธิการกัน ทั้งวันเลยนะครับแล้วก็การประชุมก็สิ้นสุดลงเรียบร้อยนะครับเป็นที่เรียบร้อย4วันด้วยกัน4รุ่นด้วยกัน ซึ่งการประชุมลักษณะแบบนี้ เป็นการประชุมพระสังฆาธิการระดับวัดก็คือเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับปีหนึ่งมีครั้งเดียวครับแล้วก็ มีการมาทุกวัดเลยนะครับมารวมกันก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เป็นการทบทวนด้วยนะครับท่านเจ้าคณะภาค10ท่านก็บอกว่าเป็นการทบทวน เป็นการมาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันนำปัญหามาพูดคุยหารือกันนะครับเพราะว่าในแต่ละวัดก็อาจจะมี ประเด็นปัญหาที่แตกต่างกันไปบางทีไปเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อกฎหมายต่างๆด้วยนะครับท่านก็เป็นการเหมือนกับประชุมกันครั้งหนึ่งก็จะได้มา พูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะหาทางในการพัฒนาวัด ให้ยั่งยืนต่อไปนะครับนั่นคือสิ่งที่ ผมได้ไปร่วมเมื่อวานนี้นะครับ กลับมาที่โควิดครับพ่อแม่พี่น้องครับ สถานการณ์โควิดเมื่อวานนี้ ระดับประเทศก็ยังมีผู้ป่วยอยู่ประมาณ 2,000 คนต้นๆนะครับก็ยังทรงอยู่ในระดับนี้ ที่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเลยนะครับ 2,100 คน ผู้เสียชีวิต 29 คนครับก็ลดต่ำจาก 30 คนมานิดหน่อยนะครับมีผู้เสียชีวิต 29 คนด้วยกัน ของอุบลราชธานีของเรานะครับเมื่อวานนี้ มีผู้ป่วยที่ป่วยใหม่แล้วเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลซึ่งก็ถือว่าอาการมากหน่อยนะครับ20 คนด้วยกัน เมื่อวานนี้ก็ถือว่าลดลงไปหน่อยนะครับวันก่อนใน40 คนเฉลี่ยนะครับ เมื่อวานนี้มีเข้าโรงพยาบาล20 คน แต่มีผู้ที่ติดเชื้อที่ อยู่ในทะเบียนที่สามารถรวบรวมได้เนี่ยก็คือ500 คนครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตครับนี่คือสถานการณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเรื่องของโควิดเนี่ยนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านออกมา ฝากโฆษกรัฐบาลมาฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ขณะนี้ทราบมาว่ามีการขายยาต้านไวรัสโควิดเนี่ย ในระบบออนไลน์เลยนะครับสั่งซื้อทางออนไลน์เลย ท่านนายกก็ฝากเตือนมานะครับว่าอย่าไปซื้อยาต้านไวรัส โควิดเนี่ยมากินเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการซื้อขายทางออนไลน์เนี่ยนะครับเพราะหนึ่งอันตราย เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่ายานั้นเป็นยาคุณภาพอย่างไรนะครับ สองเนี่ยต่อให้เป็นยาที่คุณภาพดีก็จริงเป็นยาจริงก็จริงเนี่ยนะครับ แต่ว่าปริมาณการรับประทานหรือความเหมาะสมในการรับประทานเนี่ยหรืออาการที่ควรจะรับประทานหรือยังไม่ต้องรับประทานเนี่ยคุณหมอต้องเป็นคนสั่งนะครับ ถ้าทานไป ไว้ก่อนเนี่ยมันไม่เพียงแต่จะดื้อยาแล้วนะครับ จะไปทำให้ ระบบในร่างกายก็ผิดแผกผิดเพี้ยนไปอีกนะครับเพราะว่า ยาพวกนี้เนี่ยเป็นยาที่ต้องใช้โดยรับประทานโดยคุณหมอเป็นคนสั่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นยาค่อนข้างอันตรายนะครับ ท่านนายกก็ฝากเตือนมานะครับว่าอย่าซื้อยากินเอง แล้วทางกรมอนามัยก็ออกมายืนยันนะครับว่า เรื่องของการขายยาต้านไวรัส ออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับกำลังให้เจ้าหน้าที่รวบรวมตรวจสอบขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายอยู่นะครับเพราะว่ายาเหล่านี้เนี่ยขายทางออนไลน์ไม่ได้นะครับเป็นยาควบคุม แล้วก็ต้องจ่ายยาโดยคุณหมอด้วยนะครับดังนั้นถ้าคนซื้ออย่าไปซื้ออย่าไปหาเนี่ยคนขายเขา ก็คงถ้าขายไม่ได้เขาก็คงไม่ขายเลิกขายไปเองนะครับดังนั้นทั้งสองฝ่ายนะครับคนซื้อก็ไม่ไปซื้อนะครับคนขายก็ถ้าขายผิดกฎหมายก็ตำรวจก็ดำเนินคดีนะครับนี่คือ สิ่งที่ท่านนายกเป็นห่วงนะครับแล้วก็ วิงวอนมาที่พี่น้องประชาชนว่าอย่าไปซื้อยาต้านไวรัสโควิดกินเองเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนายกก็ยืนยันนะครับว่าระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ย มีเวชภัณฑ์ที่เพียงพอครับ ที่สามารถดูแลประชาชนได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอให้ ฟังแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้นะครับซึ่ง ทางกระทรวงสาธารณสุขก็กำหนดไว้ชัดเจนครับว่าผู้ติดเชื้อ ไม่ใช่ว่าทุกรายจะต้องได้รับยาต้านไวรัสโควิดนะครับเพราะว่ายาเหล่านี้เนี่ย สามารถต้านไวรัสได้ก็จริงแต่ว่าผลข้างเคียงก็สะสมในระยะยาวมันก็มีนะครับดังนั้นคุณหมอเขาก็จะจ่ายให้ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้ติดเชื้อทุกรายเนี่ยไม่จำเป็นต้องได้รับยาต้านไวรัสโควิดนะครับ มีบางรายเท่านั้นเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับแพทย์ประเมินนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าท่านรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับถ้า มีข้อสงสัยอะไรว่าอาการของเราเนี่ยมันเข้าข่ายที่จะต้องกินยา ต้านไวรัสที่คุณหมอต้องสั่งให้แล้วหรือยังเนี่ยก็ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลได้นะครับหรือถ้าไม่ไปเองเพราะว่าท่านติดเชื้ออยู่เนี่ยครับท่านสามารถใช้สายด่วนได้นะครับ1330ครับ สายด่วนกด1330เลข4ตัวนะครับ1330หารือได้เลยครับปรึกษาเป็นสายด่วนที่ให้คำปรึกษาเรื่องของโควิดเลยแล้วก็คุณหมอเขาก็จะประเมิน ถ้าคุณหมอประเมินแล้วเนี่ยเป็นอาการที่ต้องได้รับยาต้านไวรัสเนี่ย คุณหมอเขาก็จะหาวิธีนะครับส่งยานี้ไปถึงบ้านท่านเลยนะครับผ่านทางรพสต.ผ่านทางอสม.เนี่ย ถือถุงยาต้านไวรัสโควิดมาให้ท่านถึงบ้านเลยนะครับท่านเพียงแต่โทรสายด่วนติดต่อแล้วก็ประสานงานเท่านั้นเองนะครับ เพื่อที่จะให้คุณหมอหรือไม่ก็ อสม.ก็ได้ครับใช้โทรศัพท์หาอสม.มีเบอร์อสม.มีไลน์ที่สามารถโทรแบบเห็นหน้าเห็นตาไปยังอสม.ได้อสม.ก็จะไปให้คุณหมอที่รพสต.ช่วยดูให้ช่วยฟังให้เนี่ยนะครับช่วยประเมินให้ แล้วถ้าจำเป็นต้องได้รับยาเนี่ยก็จะอสม.ก็จะหิ้วยามาถึงมาให้ถึงที่บ้านพร้อมแจกแจงวิธีการรับประทานด้วยนะครับดังนั้นไม่ต้องไปซื้อกินเองแล้วครับ ประเมินอาการเอาถ้าอาการปกติก็ทานยาตามอาการนะครับปวดหัวก็ลดปวด มีไข้ก็ลดไข้นะครับ แล้วก็ 4-5 วันก็จะดีขึ้นแต่ถ้าอาการมันค่อนข้างจะแย่ลงเนี่ยก็รีบปรึกษาแพทย์เท่านั้นเองครับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดแนวทางเอาไว้นะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับเรื่องของ มาตรการนะครับทั้ง หน้ากากอนามัยก็ยังมีความจำเป็นมากเลยนะครับหน้ากากอนามัย การล้างมือบ่อยๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตัดตอนเชื้อโรคได้ 100% เลยจากแต่เชื้อโรคเต็มมือแล้วจะเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยเมื่อล้างมือด้วยสบู่ด้วยยาฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์เนี่ย เชื้อโรคก็ตายหมดแล้วครับมันก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าร่างกายเรา การหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีความเสี่ยงในที่แออัด คนเบียดเสียดต่างๆก็ลดความเสี่ยงเหล่านั้นซะนะครับนั่นคือสิ่งที่ ปฏิบัติตัวแล้วอย่าลืมครับเรื่องของวัคซีนนะครับโดยเฉพาะเข็มกระตุ้นครับเข็มกระตุ้นเนี่ยเป็นเข็มสำคัญ ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะเข็มที่3เนี่ย ซึ่งยังมีพ่อแม่พี่น้องอีกจำนวนพอสมควรเลยนะครับที่ท่านฉีดเข็ม2แล้วยังไม่ได้ฉีดเข็ม3เนี่ย ถ้าดูวันที่แล้วเลย3เดือน4เดือนเนี่ย ไปสะกิดอสม.เลยนะครับหรือไปที่รพสต.เลยขอรับเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฉีดมา2เข็มแล้วเนี่ย จะไร้ประโยชน์เลยถ้าท่านไม่ฉีดเข็มกระตุ้นนะครับเพราะมาถึงวันนี้แล้วถ้าเวลาผ่านไป 4-5 เดือนแล้วเนี่ย ภูมิก็จะลดลงเหมือนกับยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับตอนนี้ต้องได้รับเข็มกระตุ้นครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วจะได้ปลอดภัยจากอาการรุนแรงจะได้ปลอดภัยจากอาการหนักหรือการเสียชีวิตนะครับก็จะป้องกันได้นะครับนี่คือ สิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ย้ำอยู่โดยตลอดผมก็นำมาบอกกับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ตัดสินใจไปฉีดวัคซีนเข็ม3กันนะครับกระตุ้นกันนะครับให้ครบทุกคนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันจันทร์เด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ